เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย 16:26 น.นะเราเริ่มเทปูนเสา ด้านทางออกมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เรียกว่าเสาซุ้มประตู ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ช่วยกันทำเอาจนได้ ว่ายากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนเขาก็ตื้อเอาจนได้ อาตมาก็มีลูกศิษย์แบบนี้แหละ ลูกศิษย์ที่มีกำลังใจกันมากนะ เขาก็ตื้อเอาจนได้นะ เอาเข้าแบบมัดเสา ผูกลวดมัดเหล็กนะ เรียกว่าตื้อเอาจนได้วันนี้นะ ทีมก่อก็ตื้อเอาจนได้เรียกว่าเอาจนจะต้องเสร็จตามที่เขาตั้งใจเอาไว้ แผงด้านทิศตะวันตก กี่แผงต่อกี่แผงนะอิฐมวลเบา รถ10 ล้อ ประมาณ 2-3 เที่ยวที่เราเอามาลงไว้เนี่ยเขาก่อ2 วันนี้หมดเลยนะ ค่าอิฐมวลเบาหลายแสนบาทเนี่ยก่อ 2-3 วันนี้หมดเลย โอ้โหยอมใจจริงๆอันนี้เทละนะ เริ่ม 16:26 น.ก็ได้เทกัน อย่างที่เขาตั้งใจกันเอาไว้จริงๆ ตามภาพเลยลูกศิษย์ลูกหา อาตมาก็แงนคอมองดูเขาทำงานอยู่นี่ แงนตั้งแต่เช้าแงนตั้งแต่สายแงนแต่บ่ายแงนแต่เย็น เรียกว่าแงนมอง แงนเบิงแงนมองอยู่ตลอดเลย ลูกศิษย์ก็คงเหนื่อยกัน สงกรานต์ที่ไหนก็แต่งตัวสวยๆไปเที่ยวสงกรานต์กัน มาที่นี่ก็ ต้องเปลี่ยนชุดสวยก่อน ใส่ชุดสวยก่อนตอนเช้านะตอน หลังจากนั้นสายหน่อยก็เปลี่ยนชุดกัน มาสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานมาเทปูนกัน อันนี้ก็เป็นเสาซุ้มประตู ด้านทางออกของมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ด้านนี้เป็นด้านทางออกนะ ก็จะเห็นว่ามี อะไรต่อมีอะไรกองไม้ยูคาเยอะแยะหมดเลย การก่อก็ก่อไล่ขึ้นไป ทำขึ้นไป ก็คิดว่าวันนี้ เสาที่เป็นเสามหาวิหารพุทธปรินิพพานเรียกว่าซุ้มก็คงสำเร็จ ก็ ด้านหน้า2 ต้นด้านหลังก็2 ต้น แล้วเราก็มีคานตั้งบนโน้นนะ มีคานบนคานรัดด้านบนด้านล่างก็เป็นการ ก่อการแต่ง ไปตามแบบที่เราคิดเอาไว้ไม่ต้องไปเรียนแบบใครหรอกไม่ต้องไปดูใครหรอกทำไปเลย สร้างกันไปเลยนะ ก่ออิฐก็ก่ออย่างที่เห็นนั่นแหละ ก่อตะพึดตะพือไป ก่อแบบที่แบบละชาวบ้านชาวเมืองก็ก่อแบบไหนก็จะไปก่อตามเขา เรียกว่าคิดวิธีก่อกันแบบใหม่ขึ้นมา คิดวิธีก่อแบบใหม่ อันนี้ลูกศิษย์ลูกหามาถวายแรงกันก็เยอะนะ มีโรงทงโรงทานก็ได้อยู่ได้กินกันอิ่มหนำสำราญนะรู้สึกว่า 7-8 โรงทานเหมือนกันนะ คอยฟังธรรมะจากภูผาว่ามีโรงทานใครบ้าง เดี๋ยวสาธยายไม่หมดและตกหล่น ส่วนลูกศิษย์ลูกหาก็มาถวายผ้าป่ากันวันนี้ ผ้าป่าก็เป็นเงินของคนจนๆจริงๆนะกล่องละ500 บาท พระมหาธินาถก็ ลูกคนจนเหมือนกันกับลูกศิษย์นี่แหละนะ เราก็เลยช่วยกันสร้างช่วยกันทำจับมือกัน ทำไปได้เพราะว่าเป็นแบบเดียวกันมา ไม่ได้ต่างกันนะ ชาติตระกูลอะไรก็ไม่ได้ต่างกัน ก็เลย ทำอะไรเป็นไปด้วยกันได้ง่ายนะ อันนี้เทแล้วตามภาพที่เห็นนี้นะ ก็ ถือว่าถ้าได้เท วันนี้แล้ว งานตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปตรงงานใหม่ไปต่อเลยอะไรอย่างนี้ก็ง่ายขึ้นนิดนึง การได้ทำงานการได้สรรสร้าง การได้ช่วยกัน ก็เยี่ยมยอดขึ้นมานะ อันนี้ก็หอบ้านอ้วน อันนั้นก็นิติมารุ่งแจ่มมุมเจริญตลาดแก้วนุสราพิมเสน แล้วบนโน้นก็ สมัยกมณี หลวงพ่อชุ่มบุญ หลวงพ่อชุ่มบุญนะ แล้วก็สังวานเมาไทยสงฆ์ แล้วก็ปราณีไม้เจียวกลางอยู่ด้านบนโน้น ส่วนทัดลงมานี่ ก็จะได้เห็นว่ามีใครบ้างนะเดี๋ยวเดินดูกัน ลูกศิษย์ลูกหา ทำงานกัน ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย หยุดแต่เวลากินข้าว <laughs> เวลาอื่นไม่ได้หยุด อันนี้ก็ ศรีรักม่วงน้อยนะ ทั้งเหยียบตะปูทั้งตกนั่งร้านยังมาทำงานต่ออีก <laughs> นั่งร้านก็ตกแล้วตะปูก็เหยียบแล้วหาหมอฉีดยาไล่ไม่พักก็ไม่ไป <coughs> ทำงานต่อ มาดูที่สูงตรงโน้น ขวาสุดเลย มุดบุญไทยสงฆ์ สุรศักดิ์เติมงามผาหนูพ่อประเสริฐโกกระโทก ซ้ายนั้นพรณรงค์บุษบง ทัศนีคิ้วสูงเนิน ลงมานี่ บุญถึงเกียรติแย้มโดยฤทัยขิงสันเทีย เดินมานี่ก็สิริมาจันทเขตนะ แล้วก็ส่วนนี้ก็แม่ชีรติน สวราจัญญาสิริ เฮาบ้านอ้วน เชิดใจทนนะ อันนี้สีไพรบุญไทยสงฆ์แผนกผสมปูนให้กับช่างตีปูนให้ อันนี้ก็ พรทิพย์เหล็กดีก็มาแล้วนะพรทิพย์เหล็กดีก็มาแล้ว แล้วก็ลูกสาวของเฮาบ้านอ้วน อันนี้ก็ บุญยืนชินวงศ์ แล้วก็ อะไรอีกล่ะลืมชื่ออีกละ <laughs> ลูกศิษย์เดี๋ยวนึกไปก็ลืม ดูที่เวลาจะลืมก็ลืมไปนะ อันนี้หลานแป้งน้อมน้อม นั่นสมพรยอดจะโปะนะ ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนก็อยู่บริเวณนี้นะ เมื่อกี้นี่ใคร ตรงโน้นน่าจะเป็น สกุลการบุษบงละมั้งอยู่ด้านโน้นนะ อันนี้บางอ่อนสุขประเสริฐ อำนวยผลยอดจะโปะแสงดาวกองสันเทียนะ อ๋อนี่ สกุลการบุษบงแล้วก็ กมลชนกไม่สูงเนินกำลังแต่งปูนอยู่ ส่วนด้านปีนด้านนี้นะ ก็หลายคนหงอคง สิริพรเต็มคุณพิสิทธิ์ทอดเมาไตสง แล้วก็สมานใจทน อันนี้ก็ สามีของ บุ๋มเจริญตลาดแก้วนะ ส่วนบนโน้นพนมเทียนชินวงศ์นะ ส่วนด้านนี้ก็โอ้ กันที่มาหนูพันธ์ แล้วก็พิสมัยจุมคำนะ นี่แล้วก็อาจารย์แดงกำลังเข้าแบบ กันอยู่ ศิษย์ลูกหาก็ถวายแรงกัน นรีจิรำหนูคล้ายคำโฮม โน่นตานีนะ อันนี้ แม่ลิ้นทองน้อมน้อม อันนี้คนสารคาม <laughs> เวลาจะนึกชื่อดูสิ เห็นชื่อเห็นหน้ากันทุกวันเวลานึกไม่ออกนึกไม่ออกจริงนะสองคนแล้วจะนึกไม่ออกวันเนี้ยนะ ดูสมองสิพ่อประสิทธิ์น้อมน้อม นะ แล้วก็หน้าโม่เป็น เจ้าฮ้อนเมืองคอน อยู่กับพ่อประจวบจิรำ นะ อยู่หน้าโม่ตรงโน้นนะ มีลูกศิษย์ลูกหาแต่ละคนแต่ละท่าน ทำแรงอยู่ด้านโน้นโยมต้อยเพียคันธา กำลังดัดเหล็ก กันอยู่ด้านโน้นนะ กำลังตัดเหล็กดัดเหล็กอยู่ด้านโน้นนะ ต้อยแบกมาแล้ว อันนี้ตามภาพลูกศิษย์ลูกหาถวายแรงกันนะ ดูเถอะทุกคนตั้งใจกันมากทีเดียวนะ ตามภาพเลยดูภาพเอาเลยก็แล้วกันนะ ด้วยเรี่ยวด้วยแรงก็ทำกัน โอ้ต้อยจะต่อเลยใช่ไหมต้อย นะ แล้วก็ ทำไว้พรุ่งนี้ ก็จะได้เข้าแบบทับหลังกันนะ อิฐมวลเบานี่มากี่รถกี่รถ ส่งมาตั้งหลายวันพวกนี้ก่อวันเดียวเลย อันนี้ก็ทีมนี้ก็ชักลอกเอาอิฐขึ้นไป ชักลอกเอาอิฐขึ้นไปนะ เพื่อที่จะส่งให้ช่างด้านบนก่อ เนี่ยเรามายกแล้ว นะได้ก่อกันขึ้นไปนะ ก็เร็วนะวันนี้ตั้งแต่ช่องตรงนู้นเนี่ย มาตรงนี้นะ มาตรงนั้นเนี่ย จบเลย เก่งมาก <laughs> จบตามที่เขา ตั้งใจไว้ว่า วันสองวันเมื่อวานกับวันนี้ก็จะทำให้เสร็จ ในระยะก่อสูง5 เมตรเนี่ย เขาจะก่อให้เสร็จ คิดว่าไม่พลาดแล้วล่ะสำเร็จตามที่เขาตั้งใจไว้แน่ๆแล้ว นี่ก็คือลูกศิษย์ลูกหา อ๋อเมื่อกี้สำรวยมามาเริงนะเนี่ยคนนี้สำรวยมามาเริง มันมีสองสำรวยอ่ะนี่สำรวยมามาเริงนะ ต่อเนื่องกันไปกับทุกๆคนที่ ถวายเรี่ยวถวายแรง แล้วก็มาถวายงานที่วัด ช่วยกันทุกคนก็มีเพิ่มเติมเข้ามานะ มีเพิ่มเติมเข้ามากันไม่ได้ขาด มีเพิ่มเติมเข้ามานะ อากาศหนาว อากาศหนาวอากาศเย็นนะ นี่แหละตามภาพที่ ทุกคนได้ถวายแรงกัน เป็นภาพขยายให้ดูเลย ว่าใครต่อใคร ร่วมสร้างบารมีกันบ้างอะไรบ้าง โอ้แบกเหล็กมาแล้วทางโน้นนะ ใครจะแบกเหล็กเยอะจังนะ มันหนักนั่นอ่ะ อันนี้แบกเหล็กกันเยอะเลยนะ โอ้ แข็งแรงจังนะ ช่างปั้นพระของเรานั่นแหละ <laughs> ช่างปั้นพระนะ ให้ตามภาพเลยนะ นี่ตามภาพเลย สาธุกับท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนะ อันนี้น่าจะเป็นแผนกตีเหล็ก ร้อยสาวสุพรรณสมัครคดี สุเมธมิตรสันเทีย ร้อยสาวกำลังตัดเหล็ก กับสุทธเมธ โยมต้อยก็คอยดูอยู่นะ นี่พระธาตุจอมผา ต้นประดู่แดงใบสวยเชียวนะ อิฐมวลเบาเราเหลืออยู่ ไม่กี่พาเลทนะ เพราะว่าบรรดาลูกศิษย์ก่อเก่งกันมากนะ สมานเพียคันธาปีนอยู่ด้านบนโน้นนะ ช่วยกันเต็มที่เลย เนี่ยตามภาพนะ อันนี้ตัดเอาเหล็กแบบนี้ตัดเลยนะตัดไป ใช้เหล็ก9 มิลนะเพื่อทำทับหลัง เหล็กกลม9 มิล ทำทับหลังนะ ก็เป็น ทับหลังที่สูงขึ้นไปเลยเชียวละนะ นี่คือบรรยากาศ ไม่ได้สาดน้ำหรอก แต่เป็นการสาดปูนเข้าไปอยู่ในเสา สาดปูนเข้าไปอยู่ในเสานะ แจ่วฮ้อนมาก็แจ่วฮ้อนก็เป็นหน้าโม่ สีแร่รู้สึกจะไม่สบายนะ เห็นว่าสีแร่ไม่ค่อยสบาย หายไวๆนะสีแร่ ปกติสีแร่ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ แต่ไม่สบายก็ต้องพักแหละ นี่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาถวายแรงถวายงาน ก็ช่วยกัน ตามภาพก็จะเห็น ทุกคนถวายแรงถวายงาน โอ้นั่นทองคำแบนกระโทกนะทองคำแบนกระโทก ก็มาถวายแรงถวายงานเจ้าประจำ ทุกคนเลยเป็นเจ้าประจำกับวัดป่าภูผาสูงเป็นศิษย์สายตรง บุรีกุจอร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อจะถวายแรงงานให้สำเร็จ แล้วก็เสร็จสิ้นด้วยดีนะ ลองสาธุกับทุกท่าน อนุโมทนากับทุกๆคน นุ่นอำนาจน้องใหม่สมบูรณ์หินทรายก็มาพอสมศักดิ์ ดอกไม้กวิชาคร สมารเมืองจิตดอน ก็มากันทั้งนั้นแหละ คำพูที่ทาคำ ทุกคนมาถวายแรงกัน แล้วก็โยมต้อยก็ดูเรื่องเหล็กให้กับวัดนะ ถึงจะตัวอ้วนๆแต่ทำงานเก่งนะ อันนี้ติ๊กนะตุ๊กนะตุ๊กติ๊กก็ คงได้ถวายงานพระอาจารย์หลายวันเชียวละนะ ตอนนี้งานยากก็คือทำแบบ ตรงนี้กำลังทำแบบกันอยู่นะ ก็ช่วยกันจริงๆแล้วก็ พยายามที่จะทำให้สำเร็จกันนะ อาจารย์แดงกำลังทำงานผอ.น้องมาแม่ชีนรินทาเพิ่มมา แม่หนูแดงเพิ่มเข้ามานะ ยังมีหลานอ้อมหลานไอรินอีกด้วย2 คนนะหลานอ้อมหลานไอรินนะ นี่ตามภาพเลยนะ นี่ ไปละทุกคนก็ได้ถวายแรงกันนี่ก็จะเอา ถังไปขึ้นรถไป ขนหินขนทรายกันนะ มาเพิ่มมาเติมหินทรายก็ ขนเข้ามาเรื่อยๆนะ อันนี้ตามภาพเลย สุขาก็ได้พักบ้างเวลาหยุดสักนิดหนึ่งนะ สถานการณ์ต่างๆที่ห้อยตะลองตองแต่งกันอยู่ทุกที่ทุกทางนั้น ก็คือลูกศิษย์ลูกหามาถวายแรงถวายงาน นับจำนวนก็พอควรเหมือนกัน นะ แต่ไม่เกินเกณฑ์ที่เขากำหนดหรอกห้ามชุมนุมกันเยอะเราไม่ได้ชุมนุม เรามาสร้างพระธาตุสร้างมหาวิหารแล้วเราก็มาทำกันอยู่ทุกวัน ทำมาเสียตั้งนานแล้วล่ะนะ และส่วนมากก็เป็นคนอยู่วัดเสียด้วยนะ ที่นอนค้างกับวัดนี่แหละ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน นี่คืออัปเดตในช่วงนี้ขอเจริญพร